สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีมีนทุกท่านคะในช่วงวันที่ 10-20 ตุลาคม 2568 ช่วงนี้การงานการเงินของท่านเป็นยังไงบ้างและมีโชคมีลาภหรือไม่มารับฟังกันได้เลยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีมีนท่านจะสังเกตได้เลยนะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้งานของท่านค่อนข้างที่จะยุ่งนะคะโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำงานของท่านจะยุ่งขึ้นงานเยอะขึ้นและมีดวงได้ทำงานบางอย่างซึ่งเป็นงานที่ท่านไม่สามารถเปิดเผยหรือว่าบอกใครได้ นั่นก็หมายความว่างานใหม่ๆที่เข้ามานะคะท่านอาจจะต้องห่างจากเพื่อนฝูงคนรอบข้างเพราะว่าเป็นงานที่เป็นความลับหรือบางท่านกำลังตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่าง แต่ยังไม่พร้อมที่จะบอกใครนะคะ คือช่วงนี้เก็บตัวมาก ไม่ค่อยได้พบปะผู้คนต่อมา ท่านใดที่ทำงานประจำเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆนะคะเพราะว่า 10 ตุลาคมเป็นต้นไปงานใหม่ๆจะมีเข้ามาและจะเป็นงานยากงานหินเป็นงานที่คนอื่นไม่อยากทำแต่ท่านจะได้ทำแต่ข้อดีก็คือว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วความคิดลื่นไหลนะคะเป็นผู้ที่ มองขาดอ่านใจคนได้สมองนี่ถือว่าโลดแล่นสมองนี่ลื่นไหลพอสมควรคิดอะไรได้ไวคิดอะไรได้ง่ายบางท่านนี่ฉลาดเจ้าเล่ห์ด้วยนะเอาตัวรอดเก่งคือ ใช้คำนี้ได้เลยนะคะงานใหม่ที่เข้ามาถึงแม้ว่าเป็นงานที่ค่อนข้างยากแต่ก็ถือว่าท่านรับมือกับงานต่างๆได้ดีผู้หลักผู้ใหญ่จะชื่นชมนะคะจะได้รับ แรงบันดาลใจใหม่ๆหลายท่านจะได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆซึ่งเป็นโปรเจกต์ส่วนตัวหรือว่างานส่วนตัวด้วยเช่นเดียวกันมีงานใหม่ๆเข้ามานะคะมีดวงได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ โอ้ดวงโดดเด่นนะเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนแต่จะเหนื่อยหน่อยนะคะเป็นอันว่าท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเจ้าของธุรกิจช่วงนี้ท่านเป็นคนที่พลิกแพลงเก่งมากนะคะขายไปวางแผนการขายไปท่านใดที่ตั้งใจที่จะพูดคุยผลประโยชน์ต่างๆอย่าคุยต่อหน้าคนเยอะๆนะคะ การนำเสนอการของานขอโอกาสหรือแม้แต่ ขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามท่านจะต้องพูดในที่ลับคือพูดกัน2ต่อ2คุยกันตัวต่อตัวจะดีที่สุดเพราะว่ามันจะมีใครบางคนคอยขัดแข้งขัดขาไม่ให้ท่านประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ แต่ข้อดีก็คือว่าไม่ว่าท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามจะสำเร็จคาดหวังสิ่งใดจะได้มาซึ่งสิ่งนั้นเป็นคนเก่งค่ะเป็นคนที่ฝีมือดีแก้ไขกับปัญหาเก่งนะคะแต่บางท่านนี่อาจจะเก็บตัวนิดนึงช่วงนี้อาจจะเป็นเพราะว่างานยุ่งงานเยอะหรือว่าท่านกำลังทำงานบางอย่างซึ่งเป็นงานที่ท่านไม่สามารถเปิดเผยได้อาจจะเป็นงานประจำหรือว่างานส่วนตัวก็ได้ นะคะโดยภาพรวมงานหนักงานเหนื่อยแต่ก็ถือว่า งานประสบความสำเร็จนะคะเป็นคนที่ทำงานเก่งอยู่แล้วชาวลัคนาราศีมีน ท่านจะมีข่าวดีจากการพูดคุยนะคะมีข่าวดีเรื่องเอกสารท่านใดที่กำลังวิ่งเต้น เรื่องบางอย่างอยู่จะประสบความสำเร็จค่ะแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็อย่าทำอะไรตามใจตัวเองนะคะในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวเองสูงระมัดระวังการทำงานผิดพลาดเพราะทำงานรวดเร็วจนเกินไป ขาดความยั้งคิดนั่นเองค่ะฉะนั้นการทำงานของท่านนะคะเพื่อป้องกันงานผิดพลาดมีปัญหาท่านจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดติดต่อประสานงานท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขท่านจะต้องดูให้ดีๆนะคะระวังเอกสารผิดพลาดระวังงานตีกลับเพราะความ ที่คือ ท่านอาจจะคิดว่างานนั้นเป็นงานที่ท่านรับผิดชอบเป็นประจำ คงไม่มีปัญหาใช่ไหมคะเช็คให้ดีๆก่อนส่งงานนะคะเพราะช่วงนี้ปัญหาจุกจิกเล็กน้อยที่เกิดขึ้นมักจะเกิดจากความ ผิดพลาดของตัวท่านนั่นเองค่ะโดยภาพรวมงานเด่นนะคะ แก้ไขกับปัญหาเก่ง และที่สำคัญจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นเรื่องอะไรทีนี้เรามาฟังเรื่องการเงินของชาว ราศีมีนลัคนาราศีมีนเนี่ยค่ะชาวราศีมีนในช่วงระยะเวลานี้นะคะการเงินของท่านเป็นเงินหมุนและที่สำคัญหมุนเงินหนักมากเพราะอะไรเพราะว่าช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะใช้จ่ายตามใจตัวเองหรือว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและครอบครัวเข้ามานะคะซึ่งเป็นรายจ่ายที่ท่านนั้นไม่สามารถปฏิเสธหลีกเลี่ยงได้รายจ่ายจุกจิกจะได้ช่วยเหลือใครบางคนในเรื่องของการเงินแต่ข้อดีก็คือว่าท่านมีโชคลาภด้านการเงิน ถ้าพื้นฐานดวงดีๆก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่ามีคนให้เงินใช้มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือท่านเรื่องเงินเงินทองทองการเงินถ้าท่านระมัดระวังไม่ประมาทในการใช้จ่ายก็ถือว่าหมุนเงินได้หมุนเงินคล่องแต่สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าถ้าท่านนะคะชอบอะไรแล้วท่านจะหมดเงินไปกับสิ่งนั้นมากกว่าปกติท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบาได้เบานะคะอย่าเสี่ยงเยอะ ระวังจะได้ไม่คุ้มเสีย หรือบางท่านอาจจะหมดเงินไปกับการเปย์คนรอบข้าง ซื้อของที่อยากได้ หมดเงินไปกับการใช้จ่ายโดยเปล่าประโยชน์นั่นเองนะคะ ฉะนั้นถ้าท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียว ช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องบริหารเงินให้ดีๆ อย่าใช้จ่ายตามใจตัวเองมากนะคะ เพราะว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ การเงินของท่านนั้นรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียว นะคะ แต่ข้อดีก็คือว่ามันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องเงินเงินทองทองขาดเงินจะได้เงิน เป็นคนที่ดวงดีอะ แต่ว่าจะเหนื่อยหน่อยนะคะเหนื่อยอาจจะเหนื่อยในเรื่องของการงาน หรือว่าเหนื่อยกับการหมุนเงิน เพราะว่าบางช่วงบางจังหวะนะคะ ค่าใช้จ่ายจะเข้ามาเยอะมาพร้อมกัน โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีบุตรหลานนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายที่เกี่ยวกับตัวเขานั้นค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ และท่านมักจะหมดเงินไปกับการใช้จ่ายตามใจตัวเองด้วยนะเนี่ย ระมัดระวังการใช้จ่ายให้มากๆนะคะ ทีนี้ก็มาที่ความรักของท่านกันบ้างความรักในคนโสด โอ้ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ท่านนั้นนะคะ คือบางท่านอาจจะกำลังคิดทบทวนที่จะไปต่อหรือว่าจะยุติความสัมพันธ์กับคนที่ท่านกำลังคบหาดูใจกำลังพูดคุยอยู่ด้วยนะคะ ความรักในคนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์นะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่ให้ระมัดระวังดูให้ดีๆ เพราะคนที่เข้ามาใหม่เขาอาจจะหวังประโยชน์ผลประโยชน์บางอย่างจากตัวท่านนะคะ ทีนี้สำหรับท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้ว ชีวิตคู่ของท่านเป็นยังไงกันบ้างในช่วงระยะเวลานี้ ท่านใดที่มีคู่มีครอบครัวแล้วช่วงระยะเวลานี้นะคะ รายจ่ายที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวจะเยอะหน่อยนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ท่านจะโชคดีตรงที่ว่าท่านจะมีคู่ครองของท่านจะคอยช่วยเหลือท่านดี นะคะ ติดขัดมีปัญหาเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคู่ครองนะ เขาจะช่วยเหลือท่านได้โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนั่นเองนะคะ ในด้านสุขภาพในช่วงระยะเวลานี้พยายามดูแลรักษาสุขภาพให้ดีๆนะคะ และที่สำคัญพักผ่อนให้เพียงพอ ระวังอาการนอนไม่ค่อยหลับ หน้ามืด วูบ และ ท่านระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับทางเดินอาหารระวังกรดไหลย้อน มักจะเจ็บปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายเอวหลังคอบ่าไหล่นะคะ ให้ท่านระมัดระวังตัวให้ดีๆ ช่วงนี้อย่าประมาทเรื่องสุขภาพ การทำบุญแนะนำให้ท่านทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคโลหิตนะคะ หรือว่า บริจาคผ้าห่อศพบริจาคโลงศพก็ได้ ท่านเป็นคน ที่ดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จ ขาดเงินจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ